ก็วันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของ งานเราจริงๆแล้วนะ เอ่อ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ทั้งยืนรอตั้งแต่เช้านะครับ ผมเองก็รู้สึกว่า แรกวันนี้ก็ไม่คิดว่าทุกคนจะตื่นมานะเพราะมันก็เช้าแล้วเมื่อคืนก็ดึกกันทุกคนนะครับแต่ทุกคนก็ตื่นมาพร้อมใจตื่นมานะครับ อยากจะมาร่วมสนุกอยากจะมา เอ่อขอคลิปขออะไรก็ว่ากันไปนะครับ รวมถึงเอ่อทุกอย่างที่เราจัดกันมานะครับพวกเราก็ คือเราทั้งผมและทีมผมเรามีอะไรเราก็ให้ทุกคนได้เต็มที่ครับ คือไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับ พี่ๆทุกคนเขา ทุกคนมีงานที่ต้องทำหมดนะครับ ทุกคนมี งานที่ตัวเองต้องทำอยู่แล้วนะครับพี่ปุ้ยพี่เหน่งทุกคนเขามีงานเขาก็เสียสละเวลาเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเขาก็เป็น พี่น้องของผมแล้วเขาก็ เขาเองเขาก็เห็นแล้วเขาก็รู้ว่าแฟนคลับของเรา ทุกคนอบอุ่นแค่ไหนเขาก็เลยอยากมาจอยด้วย ส่วนหนึ่งพี่อาก็คือชวนเข้ามาด้วยครับผม อย่างที่บอกว่า เอ่อผมกับพี่อาเนี่ยเราให้ทุกคนได้ ให้ได้เยอะ ทุกคนก็ให้ผมได้เยอะ แม้แต่เสียงเราก็ให้กันได้ เสียงร้องเพลงร้องจนแหบเราก็ให้กันได้ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนครับ คงไม่อยากจะพูดอะไรที่มัน ซึ้งไปมากกว่านี้ ก็เดี๋ยวเอ่อไปถ่ายรูปกันข้างหน้า ไปเก็บ ไปเก็บอันนี้เอาไว้นะครับ ไปเก็บภาพด้วยกันเอาไว้นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกครับ เอ่อเขา พ่อแม่ผมเคยบอกไว้ว่า คือถ้าเราอยากได้อะไรจากใครใช่ไหมครับ เราต้องให้เขาก่อนถึงแม้เขาไม่ให้เรามาไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขนะครับ รักใครก็อย่าลืมให้เขาให้เต็มร้อยนะครับ เพราะว่า ผมก็จะให้ทุกคนเต็มร้อยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ โอเค ไปสนามก็ได้นะครับ